บ้านนาครับโตเกียว คุยกันว่า นี่คือตัวหนึ่งจุดเก้านะ ถ้าวิ่งสุดทาง แปด แน่นอนเดี๋ยวมาดูครับจะแปดคันแรกในประเทศไทยหรือไม่ครับ หนึ่งจุดเก้า Pro ครับจะแปดคันแรกในประเทศไทยได้หรือไม่ครับ เพราะว่าคุยกันแล้วนะครับโทรมาแจ้งแล้วถ้าไม่มีอะไรแตกหักวิ่งถึงปลายแม็ก แปดแน่ๆลูกพี่ ครับ
มาดูครับ หนึ่งจุดเก้า จากแบงค์บ้านนาครับ ผลิตภัณฑ์โตเกียวครับ มอสพัทยาครับ ยังออกไม่ได้ครับ เป็นการซ้อมรันแรกครับ หนึ่งจุดหกหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองแปดเจ็ดครับ โอ้ย ต้องยกครับ รถมันไม่ตรงครับ หนึ่งสองแปดเจ็ดครับ
ภาพงานเหมือนไปสลิงกลางทางครับมาแล้วไปต่อครับ
ร้อยห้าสิบ
ภาพงานเหมือนไปสลิงกลางทางครับ